สวัสดีครับพ่อครับพ่อสวัสดิ์เอากลางแดดนี่นะพ่อเนาะ
สวัสดีครับเด้อ กลางแดดเนี่ยพอลงอยากนี่
ลงยากนะพ่อเนาะ
แม่น
ปวดขาบ่พ่อ
ปวดขา
โอ
เป็นโรคอิหยังพ่อ
้
ตั้งแต่พุ่นน่ะตั้งแต่รถพระลงพอถึงไหนมาบวชอยู่วัดสับปะหน่อย
ที่ว่าพ่ออันรถล้มนะอัน
แม่น
เขาเอิ้นว่าหยังเขาเอิ้นว่าอัน วิญญาณออกจากร่างไปเลย
แม่นแม่นนั่นล่ะ ออกจากร่างตอนนั้นล่ะตอนรถพระลงอ่ะน่ะ ไปเที่ยวนรกสวรรค์นั่นล่ะ
โอ
ผมบ่อยากว่าหลายครั้งหรอก
้
อืม
ไอ้ สิให้ขันมากสิให้มันมีสองคู่เด้อ
เฮ้ยมาถึงเอาตัวเลขเลย
อัน บอกที่มาก่อนพ่อ
มันคืออะไรพ่อ
ที่มาบ่
คือหยังไปจังใดมาจังใดเลขนั่นน่ะ
บอกที่มาฝันบ่คือจังได
มันฝันคือบ่ฝัน
จ้า
เป็นปูมันมาให้คือเก่าล่ะ
โอ้
เพิ่นหาปูมาให้มันเขียนให้มี274
274
บ้านนี่ก็มี686มันสิเรียงกัน
686
ลงมา
274กับ686
แม่น
เพิ่นเขียนให้แบบไหนเพิ่นพ่อน้ำทางบ่พ่อปู่พ่อจังไดฝันสมบ่พ่อ
ฝันว่าได้ขับรถคันนี้ไป ผมเลยบอกว่าป้ายทะเบียนรถนั่นเด้ผมเลยว่า
อืม
ป้ายทะเบียนรถคันนี้มันก็686นะ มันเคยเขียนเลขไอ้274
ป้ายทะเบียนรถ686
แม่น
เอานั่นเนาะ
มัน เพิ่นในความนิมิตของเพิ่นมาให้เห็นน่ะ
อืม
นี่2ไอ้274 686ให้ไปตัดกันเด่นเอา
อืม อืม
อืม
นั่นล่ะให้ตัดเด่น พอกันจังซี่ล่ะพอกับลองไปขายของมาขายกับบ่ได้ <laughs> เมื่อวานก็ไปถอนฟัน <laughs> โอ้ยเก็บแขวเก็บยักษ์แล้วไปถอน
<laughs> อัน
นั่นล่ะจังหวะนี้มาพอ
ใกล้ซิดจังซี่อันขอเบอร์โทรพ่อให้เว้าเพิ่นฟังแหน่หาเพิ่นโทรถาม
เบอร์โทรพ่อกัน ชื่อว่าอะไรไหม
ได้บ่เนาะเบอร์บัดนี้
นี่เฮ็ดจังไดล่ะ
เออ
เอาเดี๋ยวจะเขียนให้นะครับผม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พ่อเนี่ย
เบิ่งให้เราแหน่อัน เพราะว่าเราไปเรื่อยๆบ่พอเราง่ายเด้นี่
พ่อจะ อืม
สิไปขายทางใดแหน่ค่ะมื้อนี้
ไปไกลอยู่ไปตามเขาโทรนำ
อืม
ให้ไปส่ง ก็ไปส่งก็คือบ่เว้าน่ะพ่อให้ฟังว่า
ค่ะ
ไปทั้งเที่ยแล้วก็บ่ มีกับเงินซื้อกินก็เลยซื้อกินก็เลยว่ามันเมื่อยแง่กับบ่มีก็ให้ฟรีไปก็มี
โอ้
จังซี่นะเฮ็ดบุญไปนำ
ทั้ง ขายทั้งแจก
ทั้งขายทั้งแจก
คือพ่อนี่สิเชื่อเรื่องบาปและบุญ
นั่นกัน
แม่น
เอาเว้าจักหน่อยเนี่ยมันมีอีหลีบ่คันบาปกับบุญนี่
มีดี มีดี สำคัญว่าคันมีแล้วสำคัญว่าสิเชื่อหรือบ่เชื่อแค่นั้นล่ะ
อื
แต่ว่านี่เว้าดองว่ามีบ่มี
ม แต่ผู้พ่อไปเที่ยวนรกสวรรค์มานี่พ่อเสีย
เชื่อ
พ่อเลยพยายามทำบุญ
แม่น 1,000% เลยอะว่าเรา
เพิ่นบอกจังไดก่ออันก่อนมานี่เพิ่นให้ทำบุญบ่ค่ะยมบาลเพิ่นบอกว่าจังได
เพิ่นให้ทำบุญ ทำบุญเนี่ยเพิ่นว่า ทำหน่อย ก็ได้คือกันทำหลายก็ได้คือกัน มันบ่เกี่ยวว่าเงินน้อยเงินหลายมันขึ้นอยู่กับศรัทธาของเฮา ศรัทธาของเฮาที่จะทำตั้งใจในตั้งใจจิตของเฮาน่ะทำเท่าใดก็ได้ส่ำนั้นคือกัน
อืม อ
ทำหน่อยก็ได้ทำหลายก็ได้
ืม
บ่เกี่ยว
ครับ
บ่เกี่ยว
ได้คือกัน
ได้คือกัน
เพียงแต่ว่าเฮามีจิตใจอยากทำ
พ่อ พ่อ
แม่น
โทรศัพท์ครับผม
บัดนี้
ครับ
คันเฮาบ่มีบุญเลยนี่สิเฮ็ดจั่งใดตายไป
ว้ายตายไปบ่มีบุญเลยนี่
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่
เฮ็ดหยังก็บ่ได้กินเด้
บ่ได้กินกับเขาติ
คัน บ่ได้กินนำเขามันมีมันเขาเฮ็ดไว้ก็ยาก็บ่ได้กินสิไปจับของเขามันก็ฮ้อน ใครสิไปจับของเขาเขาบ่ได้รับอนุญาตบ่หรือเขาบ่ได้เฮ็ดไปให้ มันสิฮ้อนเกิดอาการฮ้อนฮ้อนในมือเขาจับบ่ได้มันคือไฟ
คือไฟไหม้เลย
ไฟนี่ แม่นคนเฮากันคือคนเฮาไปบายไฟกัน
อืม
ต้องถอยแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันเจ็บเด้มันปวด
เอ้าบาดนี้ถามแหน่คันสมมุติว่าพ่อไปขายกับข้าวไปพ้อคนบ่มีกินนำทางเนี่ย
พอให้
พ่อเอาให้บาดนี้เฮาได้บุญบ่
ได้
เฮาก็สิไปพ้อกับข้าวที่เฮาให้เขาสิบ่
แม่น ก็ทำบุญนี่ทำบุญมันบ่เกี่ยวกับว่ามันบ่เกี่ยวกับว่าเฮาสิทำแต่กับพระกับเจ้าบ่ได้
ครับผม
มันบ่เกี่ยวเด้ มันมาเกี่ยวที่ว่าเฮาใจเฮาท่านไปนี่
อืม
มันสิท่านกับคนนี่
ครับ
ก็ได้บุญคือกันเพราะว่าคนนี่ก็พระก็ต้องให้คนไปต้องคือกัน
ครับ
ไปให้ท่านต่อคือกัน
อืม
แจกท่านแจกหยังไปคือกัน
ครับผม
ก็ได้บุญส่วนนี้คือกันเกิดมากอะช่วยเหลือกันไป
คือ ประสบการณ์ของคุณพ่อคือตายแล้วฟื้นนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ตายไปเป็นเดือนเลยเหรอครับพ่อ
โอ้ยบ่เป็นเดือนเป็น3 เดือนหมดแล้ว
3 เดือนเลยเหรอครับ
แม่น
ไปเห็นมาหมดเลยนะพ่อเนาะ
ไปเห็นมาเบิดแล้ว จังมาสิจังมาขายจังสิล่ะขายจังสิก็
ถึงว่า พอฟื้นขึ้นมานี่บอกเลขแม่น
แม่น
อ๋อ
ถือแทบทุกงวดนะ
ครับ
บ่ว่าจะบ่มีหรอกว่างวดสิบ่ถือ
ครับ
จนเขาประกาศจนเขาว่า บอกก็ถือ
โอ้โห ก็เลยงวด
นั่นน่ะเพิ่นกลับมันออกพรรษาแล้วเนาะก็ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
จักเพิ่นสิให้งวดได้เต็มแน่นเต็มๆ
ครับ
แล้วเพิ่นมาบอกแล้วมื้อเช้า เมื่อคืน ฝันคือบ่ฝันกันยังวะ274 686ให้ตัดเด่นกันเอา FC ทุกคนตัดเด่นกันเอาเบิ่ง
โอ้ สอง ครับ
274บ้านนี้ก็686
เอามารวมกันเป็นรางวัลที่หนึ่งได้ไหมเนี่ยพ่อ
บ่กัน
ก็หกตัวพอดีเลยเนี่ย
มันก็จักแล้วเหรอผมพ่อก็บ่ฮู้กันนั่นเนาะ
เนาะ เออมันได้มาอย่างนั้นเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
มันได้มาอย่างนั้น
เออ
แต่จักบ่จักคือกันนี่แหล้ว
มันไม่แน่เด้พ่อ
ก็เอาลงศีรษะคันมีบุญวาสนามันจะอาจจะเป็นมันก็บ่ฮู้ว่าจะออกจังไดเนาะ
ครับ แม่นครับ
คันเฮามีบุญวาสนามีก็ มันซื้อตัวเดียวก็ออกมาจังว่าถึงหนึ่งก็มีเด้
อื
อื
ม
ม
บุญวาสนาของคนแต่ละคนบ่คือกันเลย
สิได้นำหาอีพ่อแล้วถึงรางวัลที่หนึ่งบาท
บ่ ก็เดี๋ยวนี้แหละบ่ได้ไปซื้อขายนี่แหละ เป็นขายของคือเก่าล่ะ
อยู่นี่ยังหายากอยู่เด้พี่น้องคันมื้อนี้โชคดีซื้อได้นี่
คือกัน
เพิ่นขี่รถมาขายว่าแม่นผู้ใดเห็นไกลๆโอ้ยเสร็จข่อยแท้เจ้าข่อยเห็นแล้วว่าซั่น
เอามา
เอาให้พ่อยกให้เบิ่งแม่บานนี่
มา
โอ้ย
มา
มันย้อนแสงนะ
ว่าถือเบิกทรัพย์บ่ได้
เอาต้องขออภัยนะครับมันอยู่กลางแดดกันเลยนะครับผม
เดี๋ยว ลองยกมาเบิ่งพ่อมันเห็นบ่
อืม
นี่เด้อนี่เด้อเห็นบ่เห็นบ่
โอ้ยสัตว์ปานหยัง
ชัดไหมเนี่ย
เห็นว่าเอา
เอาเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึงนะฮะ FC ครับ
ท่านเนี่ยเอาใกล้ๆก็ได้เอา
โอ้ยไม่เห็นเลยครับ
บ่เอาไปใกล้ๆเมาไฟนั่นล่ะ
เจ้าจับไว้โลดเออ
เออเอาพี่บ่
เจ้ายับเขาห่มจังหน่อย
เอาพี่บ่
เออมันจังเห็นเลยเออถอย
เออถ้าเขาโฮมก็เห็นแม่
เห็นบ่เห็นบ่
หลังอีก
ไปหลังอีกนิดนึง
เอ
จ้า
อนั่นแหละครับชัดเจน
เออบอก
ค่ะเดี๋ยวเราค่อยเบิ่ง
พ่อ
เฮ้ยบังเสาเลยพี่น้อง
กัน ชัดๆทีหลังเนาะค่ะ
เอาเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งดอก
อืม
เบิ่งที่อันนี้ก็ได้
เบิ่งมันตัวไหนก็ให้ FC ทุกคนมันโตๆกันหมาน
อืม
ปีใหม่อ่ะมันปีใหม่จะมีหยังมาให้มีหยังซี่ล่ะ
ของขวัญปีใหม่เนาะให้
ของขวัญปีใหม่
FC เพิ่นถือซะเนาะ
ให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคน
อืม
พ่อก็บ่ได้คอยอยู่บ้านหรอกมีแต่ไปอย่างซี่ไปจนร่อนตะล่อนอยู่คนเดียว
คนไม่มีเงินเราก็ช่วย
แม่น
ให้ทานอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น แต่มันว่าไปขายของเขาอยากได้หยังกัน
มาพ่อกันนี่ เดี๋ยวบ่เห็นดอกสิได้เบิ่งที่ละกล้อง
เอามาทีละกล่อง
ได้ ได้อานิสงส์ตรงนี้นะพ่อเนาะเราก็ได้บุญนะฮะ
แม่น
แล้ว
มันก็ ในส่วนนี้ล่ะ
ครับ
ต้องได้คุกอยากให้ได้ทุกคน
นี่ดูพ่อ
พอบ่เคยปิดบังดอก
ครับ
ครับ
อยากให้ถือทุกคน
อืม
พออยากให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเพิ่มเห็นมันเลยรวยกันหมดมันจังบ่ยาก
อืม
นี่ที่พออยากให้รวยกันดีๆสิ
อืม ก็เป็น
อยากให้โชคหมานทุกคน
เป็นเลขความฝันนะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นเลขความฝันนะครับ
เป็นเรื่องความฝัน
หลังจากที่คุณพ่อได้ตายแล้วฟื้นนะครับผมปรากฏว่าพอฟื้นกลับมานี่ก็บอกเลขแม่นเป็น
แม่น
ตลอดเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่น
ครับแต่ว่ามันก็มีเข้ามีหลุดอยู่
มีเข้ามีรุดด้วยกัน
ครับไม่ใช่จะเป๊ะทุกงวดนะพ่อเนาะ
บ่ ไปตรงวัดดอก
โอ้ยถ้าเข้าทุกงวดก็ไม่ได้มาขายของแล้วเนาะพ่อเนาะ
โว้ยป่านนี้เนาะอยู่จักไม่ได้อยู่ไส
แมนครับ
อืม
ค่ะ
ครับบางคนอาจจะงงว่าเอ้าทำไมถูกทุกงวดทำไมต้องมาขายของ
แม่น
คือถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็มีนะฮะ
บ่ค่อยได้เรียน แม่นบ่ค่อยได้เรียนเลขนำเพิ่นดอก
ครับมีแต่บอกอย่างเดียวเหรอครับพ่อ
บอกอย่างเดียวบ่ค่อยได้ซื้อ
อืม
ก็มันก็จังซี่ล่ะก็จะเอาทุนมาลงนี่ล่ะ
ครับ
มาลงขายของนี่ล่ะ
ครับผม
ก็คือพ่อบอกให้ฟังน่ะไปพ่อหม้องใดก็คันเขาบ่มีก็เขาอยากนั่นอย่างนี้ก็ให้เขากิน
แมน แมนครับพ่อครับ
ค่ะ
นั่นน่ะก็เลยทำบุญในจุดนี้นำ
ครับ
ครับ
มันคนเฮาบ่มีหยังใดหรอกเนาะ
เดี๋ยว
ครับขอบคุณพ่อนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณอะไรทุกคนเด้อ
ครับ ครับ ครับแนวทางของพ่อสวัสดิ์นะครับผมประจำงวดวันที่30ธันวานะครับ2566นะครับเป็นแนวทางความฝันนะครับผม นะครับให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ